สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 หลังจากที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำไปเมื่อวาน วันนี้เราก็จะมาดูว่าปลา น่าจะขึ้นมากินหรือยังเนาะ วันนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่ง กำลังถ่ายน้ำบ่อฝั่งนู้นอยู่ โอเค พอได้ครับ เพิ่งไปให้เยอะ เพิ่งกลับมากิน ดูสิหมดไหม คนเลี้ยงก็ใจดีขึ้นมาหน่อยแล้วฮะ กลับมาอย่างนี้ สรุป ก็อาจจะเป็นไปตามคาดครับ คือตะกอนในน้ำมันเยอะเกินไป ถ้าแบบนี้โอเคเลยครับ แต่น้ำดูดีมากครับ น้ำในบ่อ ไม่หนืดไม่อะไรทั้งนั้น โอเคฮะ เดี๋ยวจะไปถ่ายน้ำทางนู้นต่อ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย อันนี้เราทำคลิปสั้นๆมา การแก้ปัญหาของเราก็โอเค ใช้ได้ แบบนี้ปลาก็จะ กลับมาโตเหมือนเดิม เอาละฮะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ